งัวเจ้าเป็นตาย้านเด้
ฮักลูก มึงอีหัวไม่ยังนะ
<laughs> เฮ้ยมันหอมบ่ย้านเลยบาดมันขามมาเสย แต่ว่าให้รถระวังเอาเนาะ ห่วยแต่ว่าคันชนมามันเฮาผิด
เข้าบ้านเนาะมันสิมาแล่นแบบที่ข้างไงมาได้แล้วเนาะ มันก็ต้องค่อยๆค่อยเราหูจักที่ต้องเข้าบ้านเขา
เออ ผู้ลางคนก็แล่นไวแหล้ว
ค่อยแล่นไว้มันเพื่อให้กูกิน
มันก็สิว่าอั่น ถนนถนนหลวงตัวก็สิว่า
มันสิว่าถนนหลวงกี่ด่านมีดยอกฟ้าเราแล้ว
พอมันไล่ได้จักเดือนแล้วนี่
ที่เดือนห้า
รถรถรถมาแล้ว ที่เดือนห้าเดือนเนี่ยติ
เดือน
ป๊าดเนาะเป็นงาม อันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งมันคือมันท้องแม่นบ่
ท้องอะไรเนาะสองเดือนเท่าไหร่
เอาคือท้องไงได้สองเดือน
ท้องไงอะไรเงี้ยเลย
ป๊าดสองเดือนว่าตินี่ นมกับไข่ท้องกับใหญ่
ใช่ตัวลูกมันกิน
ป๊าดงัวอี
ตัวลูกมันนี่สูงไง
ตัวใด
ตัวเท่า
โอ้ตัวน้ำหนา
นี่อ่อนเลย
น้ำหนาโม่พุ่น
เออนี่นี่นี่รักไป
เออนั่นล่ะอีทุยทุยนี่
เออ
เออป๊าด
ไงเนี่ยไงก็แม่มันอีกไงก็บ่สูงไง
ท้องสองเดือนปานว่าท้องหกเดือนแล้วมีตัว
ขาเงาลงเรียงเงินเลย
มีตัวเดียวนี่บ่ท้อง
ท้องสามตัว
เออทั้งสามตัว
ที่นี่ท้อง ที่นี่ออกก้อนอีนั่นที่สองอีนี่ที่สามนี่ที่นั่นสามที่สามเดือนแล้วหันอีนี่สองเดือนนั่น
โอ้อีนี่ อีอีแม่สาวบ่
เอ้ยแม่สาวที่น้ำจานเนี่ย
ท้องแล้ว
ไว้สองเดือนแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้
ยังที่ตัวเดียวมันเป็นสัตว์เลยฮะ
เออ
ตัวลูกอยู่นี่
อายุมันพันได้มั้ง
ยังยังมันนั่นเนาะหัวหัวหัวกับปีตัวนึงปีสอง้สามเดือนนึง
อืม โอ แม่แม่นั่นสมแล้วว่าติโอแม่อัน
ปีสองสามเดือนนึง
ตัวนั้นโอ้แม่สาวนั่น
เออบ้านนั้นมัน ปีกว่าแล้วเนี่ยปีห้าหกเดือนเนี่ย
เอางัวที่ที่ท้องอันงัวแม่สาวน่ะปีห้าหกเดือนนึงบ่
มันก็ปีหกเดือนเท่านั้นเนาะ
โอ้ยขึ้นแล้วสมแล้ว
เออ
เอา
ปีหกเดือนก็เป็นสัตว์แล้ว
เขาเจ้าคือว่ามันสองปีพุ่น
ปีหกเจ็ดเดือนเว้ยแล้วแต่เขาแล้วมันอยู่น้ำคนเลี้ยงเนี่ย
โอ
มันอยู่น้ำวาสนาดวงไผ้มันเนี่ย้
โอ ปีหกเดือนนึงก็สมแล้ววันนี้โอ้ยโอ้เป็นตะเงือดแท้ โอ
สองเดือนแล้วนี่ท้อง
้ โอ้แม่นอยู่ดอกทองมันไข่กลมแล้ว
หัว
อืม
พ่อนี่บุญมาสมทับ
ว่าอันสมสมโตติ
ไง เออ
เออ โอ้ปีปีปีหน้าได้อีกสามเนาะ ได้ได้อีกสามเป็นได้อีกสามเป็นเก้า
สามนี่ โอ้ มันถือมันเลี้ยง
มันค่อยขายออกไปแล้ว
คอกผมเฮ็ดไว้คอก
ขายถิ่มไปแล้ว
เอายี่สิบต้น
เออเฮ็ดไว้แล้วติ
โอ้ยกูเฮ็ดเตรียมไว้การไว้แล้ว กูบ่ทันได้ซื้อว่าผม
เอาเอาอยู่นี่ยังสิยังสิเลี้ยงไปนาเต็กบ่นี่
ผมเลี้ยงแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้คิดสิขายบ่
บ่ดี ขายคือกัน
เออ
เลี้ยงไปเลี้ยงขายเลย
เออคันคันคันได้ราคาติ
ในราคาที่ตัวเจ้าพี่สามี ขายอยู่เช้านี่ผมบ่ได้ ตามต้องการกูก็บ่ขาย
ใส่ตัวใด
ก็น้อยก็เป็นสัตว์อื่นบ่ทันได้เป็นเลย
โอ้ ตั้งไว้สองหมื่น
เอ
ค่ะมันบ่เป็นสัตว์
อย่างรู้ได้กับหมื่นเก้า ว่าคันมันบ่ได้สัตว์กู กูขายเนี่ยคันกูสัตว์แล้วกูก็บ่ขายแล้วเนาะ
โอ้อือ อ้วนดีอ้วนสุโตเนาะอ้วนบ่ตกเลย
เป็นราคางัวอยู่เด้อเรื่องงัว
อื ม
เรื่องกูซื้อซื้อซื้อตัวนี้เรื่องงัว
ของพ่อใหญ่จันยังบ่อ้วนปานนี้
ไปหาเลี้ยงไว้เนาะเขาบอกจานเห็นบ่ขนาดขนาดกูเลี้ยงอย่างดีนี่ขนาดเปรตเปรียบพวกกูเรื่องของกูมันงัวอะไรกวางเนี่ย
อืม
อันนี้คันเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วพอมันไงกูเนี่ยก็ยังไงนี่อันนั้นมันพอน้อยพอจานคือที่น่ะ
เออ
มันจะอีน้ำกรดอีหูเนี่ยนี่พอใหญ่มันก็ยังไง
เออ
มันบ่มันงัวอะไรแคบอะไรแปลกๆคือของจานของจานงัวอะไรแปลกๆ
เออต่างกันอยู่ติ
เออ
ไปเกี่ยวหญ้าบ่นี่
เกี่ยวไว้คือเก่า
อืม
เกี่ยวไว้กินขึ้น
เที่ยงเด้บัดนี้
เกี่ยวกูก็กินกัน
เออทั้งเที่ยงทั้งหญ้าอาหารเสริมพร้อม
มันบ่ได้กินเลย
บ่เจ้าให้กินแล้วมันอ้วนหลาย
มันโดนแล้วอ้วนหลายแล้ว
มันมันมันอ้วนหลายแล้วเนาะ มันบ่ลงเลยมันอ้วนแล้วมันบ่ลงเลย ฉีดยาพยาธิยาไทยอันจบเจือพุ่นละติ
ฉีดฉีดยาฆ่าพยาธิ
อืม โอ้เฮ็ดครบสูตร
เพราะแต่แม่มันออกลูกปั๊บได้เดือนหนึงฉีดยาฆ่าพยาธิเข็มหนึงฉีดยามันเข็มหนึงพอเลย
เออแค่นั้น
เออ
คุ้มคุ้มได้จักดนเท่าใด
ว่าจะมันออกลูกอีกพุ่นแล้วเนาะ
จะบ่
เป็นปีพุ่นแล้ว
โอ้ตัวมันเป็นไม่รู้อ่อนยังนั่นอีก
ว่าฉีดบ่ได้เด้คันไม่ลูกอ่อนแล้ว
บ่
ตัดได้ฉีดแล้ว
ฉีดได้ช่วงไหนบัดนี้
มันออกลูกไว้ไหมออกลูกได้เดือนหนึงฉีดเลยฉีดขึ้นไหมทั้งลูกเลย
เอา
พ่อกูยังฉีดบัดทุกตัวเลย
เออ
แต่ออกลูกมาลูกได้ครบเดือนปั๊บกูฉีดยาฆ่าพยาธิกับยามันให้เลย
โอ้
แม่ก็สองเข็มลูกก็สองเข็มเลยเอาไป
โอ้เขาเจ้าคือว่าผู้ละคนว่าอั่นไม่รู้อ่อนนั่นเดือนสองเดือนจะเฝ้าฉีดให้มัน
อุ้ย
กดว่า
หาเสียคน
เออ
มันเลี้ยงงัวเป็นบ่
<laughs>
กูถามกูนี่กูว่ามันกูว่ามันว่าหัวเนี่ยกูถามเนี่ยเลี้ยงว่านี่รอบที่ปีแล้วเลี้ยงงัวนี่
เขาเจ้าว่าน่ะเดือนนึงจะเฝ้าฉีดโอ้ยง้อเจ้าเป็นตาย้านเด้อ
มากู มึงนี่หัวไม่ยังนะ
<laughs> เฮ้ยมันหอมบ่ย้านเลยบาดมันขามมาเสย แต่ว่าให้รถระวังเอาเนาะ ห่วยแต่ว่าคันชนมามันเฮาผิด
เข้าบ้านเนาะมันสิมาแล่นแบบที่ข้างไงมาได้แล้วเนาะ มันก็ต้องค่อยๆพอเราจักต้องเข้าบ้านเขา
เออ ผู้ลางคนก็แล่นไวแหล้ว
ห้อยแล่นไว้มันยากของกูกิน
มันก็สิว่าอั่น ถนนถนนหลวงตัวก็สิว่า
กูสิว่าถนนหลวงกี่ด่านมีดยอกฟ้าแล้ว
<laughs> สิว่าแต่
ไปหลวงกับเลี้ยงโยมพระบาลรถละกู
เออมา
ทุกกะยากูเห็น
สิมาตำงัวกูบ่ติ
ตามนี้มากเลยกูตาม
ที่จริงต้องพรนี่ขับรถเนาะ เห็นฝูงงัวนี่
ห้อยเขาบ้านเนาะมันก็ต้องฟันธรรมดาเนาะมัน
เออ
รู้กันยุกลางโคกกลางทาง ที่ดัง มันก็ธรรมดา
อืม อืม
งัวน้อยมันใส่บ่รอก็ได้แม่มันก็สิบ่เป็นพยานก็อ้วนเนาะบัดนี้โดนมันกัด ลูกได้สามเดือนห้าแล้วตัวสองเดือนครึ่งแม่นตัวสองเดือนครึ่งกว่าเป็นสัตว์แล้ว
อืม
นี่น้อยคือ คือกัน
อืม
ก็ได้งัวน้อยมาก นี่ได้เท่าลูกงัว
ของข่อยหั่นลูกมันสองเดือนกว่าแล้วยังบ่ได้ฉีดยาอีหยังอยู่
โอ้ยฉีดได้แล้ว
เออ
ออกมาเดือนครึ่งฉีดเลย
เออไปไปนำงัวล่ะที่บ้านนี่ไป
ธรรมดาเดือนเดียว
พี่น้องเป็นนำงัวแล้วงัวมันไปพุ่นละรถก็มา มันเป็นถนนเนาะพี่น้องมันเป็นถนนหลวง จ้าพี่น้องอ่าคลิปนี้มาให้สาระความรู้ เรื่องของการเลี้ยงงัวติดถนนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เอ่ออันตรายสิเกิดได้ทุกเมื่อเด้จ้าพี่น้อง เอ่อเพราะว่าบ่แน่บ่นอนนี้รถมันก็ไปเร็วเนาะ บางทีงัวมันก็ตามประสางัวแล้วเกิดมันอยากแล่นข้ามทาง แล้วก็มาให้ความรู้เรื่องเอ่อการฉีดยาพยาธิงัวหลังคลอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฉีดยาบำรุง จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าจังมาพ้อกับยายใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ